สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ วันนี้น้องก็โพสต์คำคมไว้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ พรุ่งนี้จะดี ไม่ดี ไม่รู้ รู้แค่วันนี้ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็อีโมจิรูปหัวใจสีแดงสองดวงนะคะแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ และโพสต์ที่สองผ่านมาเมื่อ สิบหก ชั่วโมงนะคะ น้องก็ได้โพสต์ไว้ใน Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปยืนในจุดที่ดีที่สุด ขอแค่มีความสุขในจุดที่ยืนก็พอ และนี่ก็เป็นคำคมของลูกชายแห่งชาตินะคะ ที่ได้โพสต์ไว้ทั้งสองคำคม ทั้งสองคำคมนั้นล้วนมีความหมายที่ดีมากๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยไปกดติดตามน้องด้วยนะคะ จะได้รับรู้ข่าวสารของน้อง Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ